เผยโฉมสะพานคนเดินข้ามเจ้าพระยาย่านทรงวาดฟื้นเมืองเก่าสู่แลนด์มาร์คใหม่กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมเป้งบดินทรกานต์และรายการ PostFocus จะหยิบข่าวที่น่าสนใจของ PostToday มาสรุปและเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในรายการ PostFocus ครับ โครงการสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั้น เป็นแนวคิดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของกรุงเทพมหานคร โดยมีบริษัทออกแบบระดับโลกอย่าง เอ็ม วี อาร์ ดี วี เพื่อเพิ่มช่องทางในการเดินทางสัญจรข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางเท้า หรือบุคคลที่ต้องการใช้จักรยาน ระหว่างฝั่งพระนครและฝั่งนนทบุรี ที่ปัจจุบันนั้นใช้ยานพาหนะเป็นรถยนต์และเรือเป็นส่วนใหญ่ในการใช้เดินทางข้ามฝั่ง สะพานจะตั้งอยู่ช่วงระหว่างสะพานพระปกเกล้า สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เชื่อมย่านถนนทรงวาดกับฝั่งธนบุรี นอกจากจะช่วยเรื่องของการเดินทางสะดวกและปลอดภัยขึ้นแล้ว ยังสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนย่านเมืองเก่าทั้งสองฝั่งแม่น้ำได้อีกด้วย โครงการนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเพียงแค่สะพานคมนาคม แต่ยังทำหน้าที่เป็นพื้นที่สาธารณะของเมือง สำหรับเดิน พักผ่อน และชมทัศนียภาพ สะท้อนแนวคิดการพัฒนาเมืองที่ยึดคนเป็นศูนย์กลางและสอดคล้องกับแนวคิด SmartCity Walkable City และ Human Centered Design ในด้านสิ่งแวดล้อมนั้นสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั้น จะช่วยส่งเสริมการเดินและการใช้จักรยานเพิ่มมากขึ้นของประชากร เพื่อลดการพึ่งพาการใช้รถยนต์ และส่งเสริมการพัฒนาเมืองเป็นเมืองคาร์บอนต่ำ ปัจจุบันโครงการนี้อยู่ในขั้นตอนของการศึกษาและออกแบบเบื้องต้นรวมถึงทำรายงาน ซึ่งในอนาคตหากได้รับการอนุมัติขึ้นจริง ก็เชื่อว่าโครงการนี้จะมีศักยภาพในการยกระดับภูมิทัศน์ของกรุงเทพมหานคร และกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพมหานคร โครงการนี้สะท้อนแนวทางการพัฒนาเมืองโดยเน้นคนเป็นศูนย์กลางหรือ Human Centered ส่งเสริมแนวคิดเมืองคนเดินได้ ฟื้นฟูย่านเมืองเก่าและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และนี่ก็คือข่าวที่น่าสนใจที่ผมนำมาสรุปและเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับทุกช่องทางของ PostToday เราด้วยนะครับ วันนี้ผมเป้งบดินทรกานต์และรายการ PostFocus ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ